บริษัท ทีพีไอ โพลีนจำกัดมหาชน บริษัท ทีพีไอ โพลีนพาวเวอร์ จำกัดมหาชน โดยนายประชัยเลี้ยวไพรัตน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร นายวรวิทย์เลิศบุษราคาม รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ผู้จัดการโรงงาน มอบให้นางวิบูลย์ศิริบุญพัฒน์ ผู้จัดการฝ่ายสำนักงานผู้บริหาร พร้อมทีมงานมวลชนสัมพันธ์ เป็นตัวแทนบริษัท สนับสนุนและร่วมกิจกรรม ความรับผิดชอบต่อสังคมในด้านต่างๆ ในเดือนเมษายน 2566 ร่วมทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมทอดพระป่าเพื่อการศึกษา โรงเรียนบ้านซับบอน ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยมอบเงิน 10,000 บาท พร้อมน้ำดื่ม TPI เพื่อบริการผู้มาร่วมงาน ร่วมงานแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 โดยสนับสนุนงบประมาณในการจัดงาน และออกบูธผลิตภัณฑ์ TPI ร่วมรดน้ำดำหัวนายปิยพงษ์บุญส่ง นายอำเภอแก่งคอย และนายสรนช ณ ศรีโต นายอำเภอมวกเหล็ก เพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ ร่วมงานประเพณีสงกรานต์และสนับสนุนการจัดงานให้แก่เทศบาลเมืองทับกวาง และอบต.มวกเหล็ก ร่วมงานประเพณีสงกรานต์ชุมชน พร้อมสนับสนุนของชำร่วยให้แก่ผู้สูงอายุ ตำบลทับกวาง ตำบลท่าค้อ ตำบลเตาปูน อำเภอแก่งคอย และตำบลมวกเหล็ก ตำบลมิตรภาพ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี สนับสนุนเครื่องดื่มวิตามินซีโปรไวต้า ช่วง 7 วันอันตราย เทศกาลสงกรานต์ให้แก่เทศบาลเมืองแก่งคอย เทศบาลตำบลมวกเหล็ก อบต.มวกเหล็ก อบต.สองคอน อบต.เตาปูน อบต.ชำผักแพว อำเภอแก่งคอย เทศบาลตำบลมวกเหล็ก อบต.มวกเหล็ก อบต.มิตรภาพ อำเภอมวกเหล็ก อบต.หนองปลาไหล อำเภอเมือง เพื่อบริการเครื่องดื่ม อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่สัญจรไปมา ร่วมงานสภากาแฟจังหวัดสระบุรี ประจำเดือนเมษายน 2566 ณ สวนมิ่งมงคล ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เพื่อพบปะสร้างสัมพันธภาพระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนนโยบายและความคิดเห็น โดยครั้งนี้การท่องเที่ยวและกีฬาเป็นเจ้าภาพ สนับสนุนปูนคอนกรีตผสมเสร็จ TPI ให้แก่สถานีตำรวจภูธรมวกเหล็ก เพื่อใช้ในการปรับปรุงลานออกกำลังกาย เพื่อให้ประชาชนและเยาวชนได้มีที่ออกกำลังกาย และเพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ สนับสนุนถุงปุ๋ยเม็ดถ้ำค้างคาวจำนวน 100,635 ใบ มูลค่า 1 ล้านบาท ให้แก่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทับกวาง เพื่อนำไปตัดเย็บเป็นกระเป๋า ส่งเสริมการสร้างอาชีพ และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ให้แก่กลุ่มผู้ที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษในสังคม สนับสนุนน้ำดื่ม ทีพีไอ ให้แก่สำนักงานผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี สำนักงานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี สำนักงานเลขานุการจังหวัดสระบุรี สำนักเลขานุการปลัดจังหวัดสระบุรี และสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นสระบุรี เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติงานของข้าราชการ ประจำเดือนเมษายน 2566 สนับสนุนน้ำดื่ม ทีพีไอ และแสดงความเสียใจต่อญาติผู้เสียชีวิต เพื่ออำนวยความสะดวกน้ำดื่มสะอาดให้แก่ผู้ร่วมงานศพ นางประเชิญมลิซ้อน ณ วัดเขามันธรรมาราม ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย นางสมจิตวงพระจันทร์ นายสุวัสดิ์สนิทชัย ณ วัดมวกเหล็ก และนางวรรณาสมพงษ์ ณ วัดท่าเสา ตำบลมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เปิดบ้านต้อนรับคณะอาจารย์และนิสิตคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศึกษาดูงานด้านสิ่งแวดล้อมและกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์ ทีพีไอ ประชาสัมพันธ์ ทีพีไอ ห่วงใยประชาชน ขับขี่ปลอดภัยช่วงสงกรานต์ ปฏิทินเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เชิญชวนประชาชนไปเลือกตั้ง และแนะนำผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีทั้ง 4 เขต
และทั้งหมดนี้คือข่าวสารจาก ทีพีไอ Polynews ท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ที่ Facebook และเพจมวลชนสัมพันธ์ ทีพีไอ และอีกหนึ่งช่องทาง สามารถติดต่อกับเราได้ที่ Official Line สามารถสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @TPI999 เพื่อติดตามข่าวสาร Polynews ได้เลยนะคะ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 036358999 ต่อ 1323 ค่ะ และหากท่านพบกับทีมงานมวลชนสัมพันธ์ในกิจกรรมต่างๆ สามารถแจ้งข่าวสารได้โดยตรงเลยนะคะ